ไม่มีของถูกและดี และไม่มีของฟรี นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ พ่อพี่น้องครับ มารับชม กระบวนการบำรุงอ้อยตอครับ หลังจากที่นะครับรถตัด ได้ทำการตัดอ้อยนะครับออกนะครับ ใบอ้อยเนี่ยนะครับ ที่คลุมดินอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะถูกสับด้วย รถตัดอ้อยนะครับ มันก็จะ ชิ้นเล็กกว่าอ้อยที่เกิดขึ้นจากคนตัดนะครับ ปัญหาในการ ดูแลอ้อยตอจึงง่ายกว่าคนตัดนะครับ เกษตรกร ที่นี่นะครับก็เลยไม่ได้เผานะครับเขาก็จะคลุมไปเลยโดยการ ใส่ปุ๋ย นะครับปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลวัวนี่แหละพี่น้องคลุมเข้าไปเลย แล้วก็สับ สับด้วยผานสับนะครับไถกลบเข้าไปเลยนะครับฝังไว้นะครับ ผ่าน เมษาไปเนี่ยนะครับฝนก็จะมา ดินอ้อยมันจะงามล่ะหลักการมันเป็นอย่างนั้น นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นนี่ก็คือการลงทุนนะครับ ลงทุนค่าน้ำมันรถไถค่าจ้างคนขับรถไถ ค่าปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่เห็นคือปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยมูลวัวครับ นะครับ เข้าไปใกล้บ่ได้มันฝุ่นหลายครับ รถตักก็ต้องซื้อได้พี่น้องบ่แม่นไปขอไปยืมเขาเจ้ามาเด้ เซากับชั่วโมงหนึงจะว่าจากบาท ภาพอย่างนี้ก็จะเห็นหลังจากที่ตัดเสร็จทุกปีนะครับเพราะว่าปีนี้หรือ ฤดูกาลนี้รื้อไม่ค่อยเยอะนะครับหรือปลูกใหม่ ฤดูกาลก่อนนี่รื้อนะครับ นะครับ นี่ครับฝุ่นมันสิไหลได้พี่น้อง ตักเสร็จแล้วก็จะไปกระจายอย่างนั้นนะครับใช้เครื่องกระจาย นะครับ แต่ว่า มันเข้าไปใกล้ไม่ได้ครับ ก้อนหินมันดีฟงครับ <laughs> ฟงหรือกระเด็นนั่นแหละครับ ก้อนหินที่มากับรถตัดอ้อยนี่นะครับ ที่ที่มากับปุ๋ยนี่แหละครับมันก็จะมาอย่างนี้แหละครับมันเป็นก้อนซีเมนต์พี่น้อง นะครับโน่นเขาก็จะวิ่งไปนะครับ ผมบ่อยากโอ้ยผมบ่ เป็นมูลวัวพวกวัวนุ่มอะครับที่เขาสั่งนะที่สั่งมาจากทางภาคกลางนะครับ อ่า เอาเจ้าไปอยู่ใต้ร่มนะสอน เจ้าไปอยู่ใต้ร่มนะ บอจะต้องมาตักฟังพี่ ต้องมาตักฟังพี่ <laughs> นั่นนะครับหน่วยหน่วยโน้นก็จะทำหน้าที่กระจาย ย้ำว่ามันคือการลงทุนนะครับ ในธุรกิจไร่อ้อยเนี่ย ไม่มีของถูกและดี และไม่มีของฟรี นะครับ มาใกล้ๆนี่ขี้งัว เต็มเพิ่นเต็มแล้วก็สิไป นะครับ นั่นนะครับเพิ่นก็สิปั้นลงปั้นลงเนี่ยพี่น้อง <laughs>
ครับ
น่ะสอนหมอตักใส่ทั้งพี่เนาะมันไปอยู่ใต้ร่มเนาะ น่ะสอนไปอยู่ใต้ร่มเนาะ
ไว้ทางใส่เลยเขาเจ้าสอนที่ไว้สองทางเลย
<laughs>
ไว้ทางนั้นไว้ทางนี้ ปันควรไป ไม่ได้ครับครับ
มันพูดบุญอาจารย์ เหมือนมือ
ตัดตรงหนึ่งของผู้ใด
เสียเสียอินเสียอิน เสียอินมันทำให้
ตัดน่ะ
เออ
โอ้ด้านทางออกออกเขาเขาไปทางนี้
เออ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยว พามาเบิ่งกันเนี่ย